ก็นั่นแหละนะฮะสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วก็อย่างที่หลายท่านน่าจะทราบกันก็คือทีมชาติอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เบนชิลเวลกับเมสันเมาท์เขาไปหยอกล้อไปพูดคุยกับบิลลี่กิลมอร์
อืม
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมเชลซีในเกม
ค่ะ
รอบแรกนัดที่สองที่เจอกับสกอตแลนด์เนี่ยนะฮะ
อา จ้ะ
แล้วก็ทำให้เกมรอบแรกนัดสุดท้ายอ่ะทั้งคู่เนี่ยโดนกักตัว
อืม ไม่ได้ลงเออ
ก็เลยไม่ได้ลงสนามนะฮะ
ค่ะ
เลยไม่ได้ลงสนามทีนี้เนี่ยคือต่อให้ไม่ได้ลงสนามเลยแต่เขาเขามีการตรวจตรวจตลอดนะตรวจตลอดว่าสองคนเนี้ยที่แยกไปกักตัวแยกไปซ้อมเนี่ย
อืม ค่ะ
ผลตรวจเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็ผลตรวจทั้งเบนชิลเวลทั้งเมสันเมาท์ตรวจรอบหลังมันเป็นลบตลอดจริงๆก็เป็นลบมาตลอดด้วยเพราะว่าเขาเขาก็ไม่ได้ติดอ่ะ
อืม อือๆ
เขาเพียงแค่ไปสัมผัสเฉยๆไปใกล้ชิดเฉยๆก็ต้องแยกไปกักตัวนะฮะ
อืม ใช่ ๆ
ทีนี้เนี่ยเมื่อเดินทางมาถึงรอบสิบหกทีมเจอเยอรมันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
วันอังคารหน้าเนี่ยมันมีเกมสำคัญมากๆมีเกมสำคัญมากๆแกเรตเซาเกตแล้วก็ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษ
ค่ะ
หรือว่า เอฟ เอ เนี่ยเขาก็เลยทำเรื่องไปถึงรัฐบาลเลยนะรัฐบาลโดยทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องสาธารณสุขของอังกฤษอ่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่า เอ็น เอช เอส นะฮะเขาจะเป็นองค์กรที่ดูแลเรื่องสาธารณสุขทั้งหมด
ค่ะ
ของประเทศอังกฤษเนี่ยก็ทำเรื่องไปที่ เอ็น เอช เอส เนี่ยนะฮะบอกว่าขอเป็นกรณีพิเศษได้ไหม
อืม
ให้สองคนเนี้ยไม่ต้องแยกซ้อม
อืมกลับมาซ้อมร่วมทีมแล้ว
คือตอนนี้คือตอนนี้สองคนนี้มันแยกซ้อมคนละที่กันคือในในบริเวณสนามซ้อมของอังกฤษเนี่ยนึกภาพเหมือนเหมือนสนามใหญ่ๆที่พื้นที่เป็นร้อยไร่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เซนต์จอร์จพาร์คเนี่ยนะ
อืม
ไอ้สองคนนี้ก็อยู่ที่หนึ่ง
อยู่อีกมุมหนึ่งเลย
อีกมุมหนึ่งไอ้สองคนนี้
มุมหนึ่งของสนามไปเลย
ทีมชุดใหญ่ก็ซ้อมอยู่อีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
ก็ก็ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าค่อนข้างห่างกัน
อืม
ไอ้พวกนี้ก็อยู่นี่ไปนี่ก็ซ้อมกันสองคนไป
อืม ก็มองเห็นเพื่อนแหละไกลๆค่ะ
ต่าง ต่างคนต่างซ้อมไปนะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อผลมันออกมาเป็นลบตลอดแล้วก็ขอเป็นกรณีพิเศษให้มาซ้อมด้วยกันได้ไหม
อืม
แต่ว่าไม่ได้ว่าแบบมาซ้อมแบบใกล้ชิดกันปกตินะคือหมายถึงซ้อมด้วยกันนี่แหละแต่ว่ามีระยะห่าง
อือๆ ๆ อืม
ซ้อมด้วยกันแบบมีระยะห่าง
อืม
อ่าก็ทำเรื่องไปถึงเอ่อ
รัฐบาลอังกฤษ
เอ็นเอช เอส เรียบร้อยแล้ว
อา
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ถ้าตามกำหนดการกักตัวเนี่ย
ค่ะ
สองคนนี้จะพ้นกักตัววันจันทร์ที่ยี่สิบแปด
อืม ซึ่งไม่ทันไหมเขา
มิถุนายน ทัน
อ๋อ ยังทันแมตช์อยู่
เพราะว่าอังกฤษเนี่ยเตะยี่สิบเก้า
อ๋อ
แต่เมื่อมันวันเดียว
เออ
คือพ้นมาวันเดียวแล้วก็เตะเลยมัน
มันก็ซ้อม การซ้อมร่วมทีมกันมันอาจจะแบบไม่ค่อย work ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าขาอะไรอย่างงี้นะ
ถูกต้อง เออมันยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยอ่ะ
อืม
นะฮะก็อาจจะอาจจะขอร้องในกรณีพิเศษก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าตื่นเต้นเมื่อวานก็คือ
คือ
มีผู้สื่อข่าวแล้วก็ตากล้องจากสกายสปอร์ตนะฮะ
อย่าบอกนะว่า
เออใช่
ติดโควิด จริงดิ
คือไม่ได้ติดอะแต่ว่าเขาเขาคือตากล้องเนี่ยก็ตรวจแล้ว
อา
ว่าไม่ติด
ค่ะ
คือเขาสองคนนี้ก็ไปทำข่าว
จ้ะ
ทำข่าวที่เซนต์จอร์จพาร์คเนี่ยสองคนจริงๆมีหลาย
ก็คือทำข่าวทีมอังกฤษนี่แหละ
จริงๆมีหลายคนนะแต่ว่าที่เป็นที่จับตาเนี่ยคือสองคนนี้เพราะว่ามันมีข่าวว่าคนหนึ่งก็คือนักข่าวติด
จ้ะ อื ม
แต่ว่าเขาก็ยังตรวจอยู่นะ
ค่ะ
คือเป็นข่าวลือเฉยๆว่าเขาติดแต่ก็ตอนนี้เขาก็ตรวจอยู่ส่วนตากล้องอะไม่ติด
อืมอืม ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยมีการเรียกว่าผู้ตรงก็ขับไล่สายส่งไอ้สองคนนี้
<laughs>
ออกจากทีมไปในทันที
เออ
นะฮะ